สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน วันนี้โอ๊ตพามาทำสามชั้นทอดพริกแกงหอมๆนะครับทุกคน ส่วนผสมเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะจ๊ะ ก่อนอื่นแล้วก็นำนะครับ หมูที่เราเตรียมไว้นะครับ เห็นไหม หนังหมูโอ๊ตไม่เอานะครับ เราจะมีมันนะครับ แล้วก็นี่นะครับ เอามันเอาหนังออกไปเลย แล้วก็จะเหลือแค่ตรงเนื้อกับมันเขานะครับ ทุกคน นี่เห็นปะชิ้นสวยๆหั่นชิ้นให้พอดีนะทุกคนอย่าใหญ่เกินไป เพราะว่าอาจจะสุกช้านะครับ เรามาเตรียมเลยนะครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็นำพริกแกงนะครับ นี่เลยที่เราเตรียมไว้เอาลงไปเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยส่วนผสมนะครับ น้ำตาลปี๊บนะครับ ใส่ลงไปไม่ต้องใส่เยอะนะทุกคน แล้วก็ตามด้วยนะครับ ฝาเขียวนะครับ ใส่ลงไปเลย นี่เลย นิดหน่อย ใส่ลงไป แล้วก็ขยำนะครับ ขยำให้น้ำตาลเขานะครับ ละลายออกมาเลยนะครับ ทุกคน แล้วก็พยายามขยำให้น้ำตาลไม่เกาะเป็นก้อนนะทุกคน เพราะเนื่องจากไม่งั้นทอดอ่ะเดี๋ยวเขาจะเกรียมง่าย แล้วเราก็ใส่ใบมะกรูดซอยลงไปนะครับ ตามด้วยแป้งทอดกรอบนะครับ แล้วก็ขยำขยำไปเลยทุกคน ขยำลงไปเลย ขยำให้เขาเข้ากันนะครับ ไม่ต้องทิ้งไว้นานนะครับทุกคน เพราะว่า ชิ้นเล็กไม่ค่อยเราไม่มันจะง่ายแล้วก็ทอดได้ง่ายโดยสุกง่ายเนาะมา เราเทสกระทะและ เสร็จแล้วเราก็นำหมูที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปเลย ไม่ต้องติดกันนักนะครับ ทุกคนเดี๋ยวมันจะเป็นก้อนๆเนาะ นี่เลยใส่ลงไปแล้วไม่ต้องไปกลับมันนะทุกคนเกลี่ยๆให้มันห่างๆกันหน่อยอะทุกคน แล้วก็ ไม่ต้องเร่งไฟแรงนะครับ เอาพอดีพอดี พอเขาเริ่มสุกแล้วเราก็จะเขี่ยเขาหน่อยนะครับ กับหมูเขาหน่อยนะครับ ชอบนิ่มก็ทอดแบบ แป๊บหนึ่งแต่ถ้าทอดนานก็จะออกกรอบหน่อย นี่นะครับ เราได้แล้วนะครับ สามชั้นของเรานะครับ ตักใส่ ถ้วยนะครับ มาเลยใส่จานเตรียมตัวรับประทานนะครับ เป็นไงนะครับ น่ากินไหมครับทุกคน สีสันสวยงาม รสชาติก็จะออกหวานๆนิดนึง เดี๋ยวเราจะลองชิมกันหน่อยนะครับอ่ะโรยใบมะกรูดหน่อยนะครับ เพิ่มสีสัน นี่เลยน่าทานไหมครับ สีสันสวยงามนะครับทุกคน ขอบคุณนะครับที่รับชมและติดตามโอ๊ตมาตลอดนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ